เหมือนกันนักเรียนฝั่งซ้ายฝั่งขวาเหมือนกันได้หมดนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาฝั่งซ้ายก็ทำแบบนี้ฝั่งขวาก็แบบที่ครูก็ถามนะครับหนึ่งสองสามสามก็ลงล็อกเป้าหมายสองก็ลงทำการล็อกเป้าหมายเหมือนกันหนึ่งก็ทำงานคุ้มกันก็เป็นแบบนี้ตัวเลขก็ได้นะครับไม่มีปัญหา นะครับสำหรับการปฏิบัติจับกลุ่มพร้อม คุ้มกันพร้อม ไปหยุด เพิ่มความเร็วครับคุ้มกันให้เร็วคุ้มกันให้เร็ว ขาเขที่ขาเลยครับเรียนนี้มาวิ่งแล้ว แต่อ่าปรบมือ ช้าต้องรีบครับอ่าเลยก้มลงมาปึ้ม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 เปิดประตูลงมาให้เร็วครับอย่าทีให้มาไม่มา คอยคอยดูการคุ้มกันก่อนอ่ะแล้วยกเลยเปิดท้ายยังอ่ะไม่เปิดท้ายเห็นไหม เออเอาเลยไปกันยก พร้อม ยกเลยยกเลยหนึ่งสองสามปึ๊บ ไปถอยไปเลยครับไปเลยไปเลยอ่าไหลที่ไหลไว้ ฟังเสียงอย่างเดียวครับไม่ต้องไปดูอะไรฟังเสียงอย่างเดียวฟังเสียงปิดปิดจังหวัดครับไป เออเอาปรบมือ เดี๋ยวไหม เดี๋ยวไหมครับ สามารถจะสอนได้ไหมครับคุณน้อง ทำคุ้มกันพร้อม ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บปฏิบัติ เยี่ยมไหม อ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับตามกระบวนการเป็นแบบนี้คือจะเปลี่ยนฝั่ง เพราะนั้นสาระสำคัญของมันคือการช่วยเหลือการทำพื้นที่ให้มันปลอดภัยการสั่งการอยู่ที่คน เปิดประตูลงมาครับทำการคุ้มกันเลย ทำการคุ้มกันเลย มาวางเลยครับวางเลยมีอะไรเกิดขึ้นก็ทำการคุ้มกันให้ได้ ดูฟังให้ดีครับฟังการปิดประตูฟัง ช่างมันจะช้าจะเร็วมันจะยืดยักจะอยู่บนท่าอะไรช่างมันก็แล้วแต่ อ่า คุ้มกันพร้อม ไปหยุด เพิ่มความเร็วครับคุ้มกันให้ เร็วซัดให้เร็ว จะเบรกก็แต่ว่าเบรกนะเอาเบรก